ช่วงคนไทยชวนเที่ยว สายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ วันนี้อิงขอ recommend ภูใจใสรีสอร์ทที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ถ้ามาถึงเชียงรายแล้ว เราจะสามารถที่จะหาความสุขกับชีวิต และก็เติมพลังค่ะ กับกระท่อมไม้ไผ่ ซึ่งติดแอร์นะคะ มีที่หลับที่นอนอย่างดี และที่สำคัญไม่ขาดการติดต่อกับโลกโซเชียลเพราะมี Wi-Fi ให้ด้วย ขนาดอยู่บนเนินเขาสูงขนาดนี้นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ภูใจใสเมาน์เทนรีสอร์ทจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆอร่อยๆที่เป็นสลัดเรามีชื่อว่าภูใจใสสลัดนะครับ เรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีขั้นตอนการ ปรุงสลัด dressing นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากน้ำส้มบัลซามิโก้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับขั้นตอนสั้นๆง่ายๆเท่านี้เราก็จะได้ น้ำสลัดที่รสชาติแสนอร่อยแล้วครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำสลัดแล้วนะครับเอาสลัดใส่ไปในโบว์นะครับสลัดของเรามาจากภูใจใสของเราโดยตรงเลยนะครับเรามีฟาร์มส่วนตัวของเรา และนี่คือสลัดภูใจใสของเรานะครับรสชาติอร่อยทำง่ายท่านผู้ชมลองไปทำทานที่บ้านดูนะครับถ้าอยากจะได้ทานที่มือผมเชิญที่ภูใจใสเมาน์เทนรีสอร์ทนะครับจังหวัดเชียงราย
ด้วยความงดงามของภูมิทัศน์และสถานที่และการตกแต่งจากหม่อมหลวงสุดานะคะทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รองรับอาคันตุกะจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ อาหารของที่นี่ถ้าอยากทานอาหารเหนือมีค่ะ อย่างข้าวซอยไก่ แกงฮังเลหมู หรือลาบคั่วหมู ที่นี่เชฟทำได้เรียกว่าฝีมือแบบสุดยอดค่ะ โดยเฉพาะยิ่งนะคะ สลัดภูใจใสเนี่ยผักที่นี่เป็นผักออร์แกนิกซึ่งปลูกเองภายในรีสอร์ทและที่สำคัญนะคะ น้ำสลัดเนี่ยเป็นสูตรพิเศษ ซึ่งเชฟเขาได้ทำขึ้นใหม่สดเสิร์ฟแบบจานต่อจานเลยทีเดียวค่ะ ได้เห็นถึงความงดงามและความสบายตาของทิวเขาและแมกไม้ ภายในภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาไปแล้วใช่ไหมคะ มาพักผ่อนแบบสบายๆชิลๆแบบนี้ที่ภูใจใสรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ